บริษัท Triple Two จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ โฟร์โมส ดาลี่ แบรนด์ ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ขอต้อนรับสู่รายการตะลุยโรงหมอนะครับจากวันนี้ไปนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา 4:30 นนะครับ
ครับ
เราจะพาท่านผู้ชมนะครับทุกท่านไปตะลุยโรงหมอกัน
กันนะฮะ
มาคุยกับคุณหมอนะครับไปคุยกันนายแพทย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับแหมบางที
ครับอันนี้สำคัญ ครับ บางโรคนี้ฉับพลันเลยนะถ้าไม่ตรวจซะก่อนนี่จะเป็นอันตรายต่อร่างกาย
รายการนี้จริงๆเราอยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาหมั่นมาตรวจสุขภาพเอาไว้นะฮะกันไว้ดีกว่าแก้ความไม่มีโรคเป็น
ครับ ครับ ครับอันนี้
ลาภอันประเสริฐ
ลาภอันประเสริฐนะฮะกี่โมงแล้วเนี่ย
ใช่ ตอนนี้ก็ 4:30
4:30เหรอ
4:30 ไงรายการเรามาแล้ว
นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะ แม่ลืมทุกทีเลยสิแม่อย่างนี้ดิจะไม่ถามเวลานี่ยาวเลยนะ
ทำไมฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
นะ
กินยาอะไรเนี่ย
กินยาหลังอาหารไงกินข้าวเที่ยงเสร็จใช่ไหมแม่ลืมมา4 โมงเลยกินยาตามไปเลยหลังอาหารแม่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน กินข้าวไปกี่โมงนะ
กินข้าวตอนเที่ยง
แล้วนี่ 4:30มากินยาหลังอาหาร
นั่นน่ะเอ๊ะ แม่
อะไรอีกเนี่ย เฮ้ยเอาเมื่อกี้กินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
นี่อะไรกัน
6 โมงนัดเพื่อนไปกินข้าวเย็นกัน
แล้วนี่กินอะไร
ยาก่อนอาหาร ทำไมอ่ะ
จะบ้าเปล่า
จะบ้ายังไง
ยาก่อนอาหารยาหลังอาหารเขามีกำหนดเวลาให้กิน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมันก็กัดกระเพาะตายเลย
อุ้ย แสบๆเหมือนกัน
ป่านนี้
ไม่ได้เลยเหรอ
ตายแล้วกระเพาะทะลุกระเพาะทะลุ
เฮ้ยจริงป่ะไป เฮ้ยไปเถอะ
ไม่ทันแล้วติ๊ก
ไปหมอ
ของต้องตายแล้วติ๊กตาย
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการทานยาและระบบทางเดินอาหารกันว่า ถ้าเราทานยาผิดเวลาจะมีผลกระทบกับเราขนาดไหน ตอนนี้คุณกิ๊กและคุณติ๊กเจอคุณหมอแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณติ๊ก
มากับเพื่อนครับมากับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ยุทธนาสัตวัฒน์ธรรมรงค์ผู้เชี่ยวชาญระบบทางเดินอาหารและตับ
คุณหมอฮะนี่ผมเถียงกันอยู่ข้างนอกฮะเพื่อนผมครับนี่ตอนนี้
ครับ
4:30 กินยาก่อนอาหารหลังอาหารพร้อมกันเลย
มันมีผลอะไรไหมครับ
มีผลอะไรไหมฮะ
มีผลสิครับเพราะว่ายาที่เขาให้รับประทานหลังอาหารนะครับ
ครับ
ฮะ
ก็ควรจะรับประทานหลังอาหารทันที นะครับเพราะถ้ากินห่างจากหลังอาหารมากเกินไปแล้วอาหารอาจจะย่อยหมดแล้ว
ครับ
นะครับยาอาจจะไประคายเคืองที่ผิวกระเพาะหรือผิวลำไส้ นะครับทำให้เกิดมีแผลในกระเพาะหรือแผลในลำไส้เล็กเกิดขึ้นมาได้
ขนาดนั้นเลยนะฮะ
นะครับ ใช่ครับ
ขนาดนั้นเลยคือทานยาหลังอาหารถ้าดีที่สุด คือหลังอาหารทันทีกระเพาะต้องเต็มอยู่เลย
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ากระเพาะมันจะว่างต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับ โดยปกติเฉลี่ยเนี่ยประมาณ2ชั่วโมงนะครับอาหารก็จะว่างแต่ถ้าเกิดคุณกินอาหารที่มันนะครับมันก็ใช้เวลาย่อยนานขึ้น
ฮะ แล้วยาก่อนอาหารแล้วคุณหมอฮะ
ยาก่อนอาหารนะครับยาก่อนอาหารเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องกินตอนที่กระเพาะว่างนะครับเพราะว่ามันจะได้มีการย่อยและการดูดซึมได้ดีเพราะยาแต่ละชนิดเนี่ยออกฤทธิ์ไม่เหมือนกัน
ครับ
ยาบางชนิดเนี่ยออกฤทธิ์แล้วก็ดูดซึมได้ดีในกระเพาะว่างเพราะถ้าไปกินพร้อมอาหารเนี่ยก็จะมีอาหารเนี่ยมาทำให้การดูดซึมของยานั้นเป็นไปได้ไม่ดี
เอ๊ะคุณหมอฮะเมื่อกี้นี้คุณหมอว่าถ้าสมมุติว่าเรากินยาหลังอาหารตอนที่แบบว่าบางทียาบางตัวอาจจะแบบมีการกัดกระเพาะเกิดขึ้น
ใช่ครับ
แสดงว่ามันก็จะเป็นแผล
ใช่ครับ
แล้วตรวจได้ไงครับคุณหมอฮะ
คือการตรวจแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยนะครับนะมันก็มีได้หลายวิธี
กระเพาะอาหาร
ครับ
วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือเอ็กซเรย์แต่
ฮะ
มันก็ไม่ได้ละเอียด 100%
ครับ
นะวิธีที่ดีกว่าคือการส่องกล้อง
ส่องกล้อง
ใช่ครับก็เหมือนกล้องวิดีโอแต่ก็ทำเป็นกล้องยาวๆครับนะครับยาวประมาณ
อ๋อ
สักประมาณ1เมตร40เซนนะครับ
คุณหมอฮะเมตร40เลยเหรอฮะ
เดี๋ยวนะ
เมตร 40 เซน
เดี๋ยว เมตร 40นี่คนคนหนึ่งเลยนะคุณหมอนะเด็กๆได้คนหนึ่งเลยนะเมตร 40
ใช่ครับ
เมตร 40
เนี่ย
ครับ
ความยาวขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
นี่เมตร40นี่เท่านี้เลยนะ
ครับ
โอ้ยคุณหมอ
ครับผม
ทำไมมันยาวขนาดนั้นนะ
จากพื้นถึงนี่เลย
ใช่ครับแต่เวลาเราส่องเข้าไปจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ในกระเพาะเราประมาณ60เซนเท่านั้นเอง
ฮะ
อ๋อ
นะครับเผื่อว่าบางคนกระเพาะคลาครับนะครับกระเพาะคลา
นี่ฮะต้องนี่ฮะกระเพาะข้าว
ไปแล้วไม่ถึงลำไส้เล็กครับนะฮะก็จะต้องมียาวไว้หน่อยเผื่อไว้
อ๋อ
เผื่อ
นะครับ
กล้องมันส่องไปจนถึงลำไส้เล็กเลยเหรอ
ไว้
ใช่ครับส่องไปถึงลำไส้เล็กส่วนต้นครับ
ฮะ ทั้งหมดอ๋อส่วนต้นผมกำลังจะถามว่าถึงลำไส้เล็กทั้งหมดเลยหรือเปล่า
ส่วนต้นเท่านั้นแหละครับ โอ้ลำไส้เล็กมันยาวมากครับยาวประมาณ20ฟุตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ส่องลำไส้เล็กทั้งหมดเนี่ยกล้องจะต้องยาวมากยาวประมาณ2เมตรนะครับ
20 ฟุต
โอ้โห โอ้โห
คุณหมอทีนี้ไอ้ตรงลำไส้เล็กนะคุณหมอฮะมันมีวิธีการอย่างอื่นไหมฮะที่แบบจะตรวจ
มาก
ปัจจุบันเนี่ยก็มีคนคิดค้นวิธีพิเศษนะครับเอากล้องนะฮะมาย่อลงจนมีขนาดเล็กลงนะครับ
จิ๋วนี่เลยนะคุณหมอครับ
จิ๋วนี่แหละครับอันนี้ขนาดเท่านี้แหละครับขนาดประมาณ
เดี๋ยวคุณหมอ
เนี่ยครับ
อันนี้คือกล้อง
คือกล้องครับผม
นี่นะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ท่านผู้ชมฮะดูเลยฮะเป็นกล้องนะฮะโอ้เหมือนในหนังวิทยาศาสตร์เลยฮะ
โอ้โหเหมือนแคปซูลนะฮะ
เหมือนเรือดำน้ำจิ๋วครับ
หรือ
เรากลืนเข้าไปนะครับ
กินเข้าไปแล้วไงฮะ
แล้วมัน
มันก็
เนี่ยครับมันทางด้านหน้ามันก็โปร่งใสใช่ไหมครับมีหลอดไฟอยู่2คู่หรือ3คู่นะครับหลอดไฟนี่ก็จะกระพริบนะครับ
ครับ เหมือนแฟลช
2 ครั้งเหมือนแฟลชครับ2 ครั้งใน1วินาทีพอพริบทีมันก็เก็บภาพที
อ๋อ
นะครับแล้วมันก็ส่งสัญญาณภาพมาทางสัญญาณวิทยุมาตัวรับสัญญาณที่หน้าท้องโดยกล้องตัวนี้จะทำงานประมาณ8ชั่วโมงนะครับก็คือระยะเวลาที่
อ๋อ
มันอยู่ในลำไส้เล็กทั้งหมด
อ๋อ
นะครับผม
เรามาทำความรู้จักกับเจ้ากล้องแคปซูลนี้กันก่อนนะครับ เริ่มจากกล้องแคปซูลนี้จะมีขนาดใหญ่กว่ายาแคปซูลธรรมดาธรรมดาอีกประมาณเท่าหนึ่ง โดยจะมีเลนส์ถ่ายภาพพร้อมแฟลช 4 ตัวอยู่บริเวณด้านหน้า และแคปซูลนี้จะใช้เวลาเดินทางตั้งแต่เริ่มกลืน จนกระทั่งถ่ายทิ้งออกไปเป็นเวลาทั้งสิ้น 8 ชั่วโมง ซึ่งมันจะถ่ายภาพ 2 ภาพต่อวินาที เพราะฉะนั้นเวลา 8 ชั่วโมงก็จะได้ภาพถึง 54,000 ภาพเลยทีเดียวครับ และภาพทั้งหมดจะถูกส่งสัญญาณไปเก็บไว้ที่ฮาร์ดดิสก์ ดังนั้นเมื่อแคปซูลถึงบริเวณทวารหนัก เราก็สามารถถ่ายแคปซูลนี้ทิ้งไปได้เลยครับ
นะครับผม
อ๋อ แล้วออกมาเอามันออกมาไงฮะหมอครับ
ถ่ายออกมาครับ
ธรรมดาเลยอ๋อแล้วก็ทิ้งไปไหมฮะ
ใช่ครับผม ทิ้งไปครับ
อ๋อทิ้งไปโอ้ง่ายๆนะกลืนเข้าไปเพิ่มน้ำตามหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับ ครับผมอ้าว
เฮ้ย
ลองดูลองดู
เฮ้ย กลืนเข้าไปทำไมเอาออกมาค
อ้าวทำไมอ่ะคุณหมอ
ุณหมออันนี้
คนไข้เพิ่งถ่ายออกมาแล้วก็เก็บออกมาเลยฮะ
เลิกครับ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะคุณหมอแล้วทำไงอ่ะ
ก็รออีก8 ชั่วโมงมันถ่ายออกมาใหม่ครับ
นี่ ไม่ มันมวนๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ
กินเข้าไปทำไม
ก็ไม่รู้ส่งมาทำไมอ่ะเมื่อกี้ก็ส่งมา
ส่งมาให้ดู
บ้าเลยส่งมาให้ดูไม่ต้องส่งให้ดูสิส่งมาก็หยิบกินเลย
เดี๋ยว นะคุณหมอฮะ ไอ้แคปซูลนี่ถ้าสมมติว่าเราจะตรวจผมอยากตรวจลำไส้เล็กผมต้องเตรียมตัวไหมฮะคุณหมอฮะ
ต้องเตรียมตัวครับเพราะว่าวัตถุประสงค์หลักของการตรวจลำไส้เล็กคือดูผิวที่ลำไส้เล็กนะครับว่ามันมีแผลมีจุดเลือดออกอะไรหรือเปล่าเพราะนั้นเราต้องแน่ใจว่าลำไส้เล็กในเกลี้ยงไม่มีอาหารเห้ลืออยู่ต้องเคลียร์ครับเพราะนั้นเราจะต้องให้คุณกิ๊ก
ฮะ ครับ ครับ โอ ครับครับ ครับ
นะครับดื่มยาระบาย
ตอนนี้มียาอันนี้ไหมฮะเพราะว่าผมอยากจะ รู้สึกแฟตนะแชะแชะอยู่ข้างในเนี่ยแชะ
มันแบนหมดแล้ว
แบตหมดแล้วเหรอ
แต่นี่มันของคนไข้คนที่แล้ว
มัน เขากินอะไรมาฮะ เหมือนกินปลาสลิด
คุณหมอฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าผมอยากตรวจบ้างแล้วผมต้องไปเตรียมตัวก่อน
ครับ ผมก็จะเอายาระบายให้คุณกิ๊กรับประทานคืนนี้นะครับแล้วพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันนะครับมากลืนแคปซูล
ครับ ครับ โอ้ ได้เลยครับแล้วก็จะดูอยากเห็นข้างในลำไส้เป็นไงส่วน
นะครับ
ไอ้ตอนนี้ของผมดูได้ไหมฮะหรือ
ก็ โชคดี
มันแบตมันหมดแล้วครับ
แบตหมดแล้วเหรอครับคุณหมอ
โอเคครับเดี๋ยวเรา
แล้วยังไงต่อ
ลำลาคุณหมอก่อนผมต้องกลับไปเตรียมตัวนะครับคุณหมอครับ
ครับ
ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ครับครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอคุณหมอใหม่
พักสักครู่ก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยกลับมาชมคุณกิ๊กกันครับ ว่าเมื่อกลืนกล้องแคปซูลแล้วจะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณ เพราะต้องลุยทั้งวัน นมโฟร์โมสต์ช็อกโกแลตอร่อยเต็มที่ ความสดชื่นจากมิ้นท์ดาลี่เท่านั้นที่คุณต้องการ แบรนด์ซุปไก่สกัดก็คนมันพร้อมเอาดีได้ทุกอย่างดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดทุกวัน
ตะลุยโรงหมอ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณ เพราะต้องลุยทั้งวันนมโฟร์โมสต์ช็อกโกแลตอร่อยเต็มที่ ความสดชื่นจากมิ้นท์ดาลี่เท่านั้นที่คุณต้องการ แบรนด์ซุปไก่สกัดก็คนมันพร้อมเอาดีได้ทุกอย่างดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดทุกวัน
ตะลุยโรงหมอ
เมื่อกี้ได้เก็บลำไส้มาแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ลำไส้ว่างนะครับอาหารในกระเพาะไม่มีเลยนะครับแล้วก็หลังจากกินแคปซูลไปแล้วเนี่ย2
ครับ
ชั่วโมงคุณกิ๊กก็ยังต้องงดน้ำงดอาหารต่อ เพราะที่ผมเรียนให้คุณกิ๊กทราบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า กระเพาะอาหารใช้เวลาในกระเพาะประมาณ2 ชั่วโมงใช่ไหมครับพอหลังจาก2
ครับ
ชั่วโมงเนี่ยแคปซูลก็จะผ่านกระเพาะนะครับตอนนี้หลังจาก2 ชั่วโมงไปแล้วคุณกิ๊กก็จะเริ่มดื่มน้ำเปล่าได้
หมอ
นะครับพอครบ8 ชั่วโมงนะครับผมก็เชิญคุณกิ๊กลงมาข้างล่าง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ถอดฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ออกแล้วก็ไปต่อที่คอมนะครับแล้วคอมก็จะดาวน์โหลด นะฮะ
อันนี้ก็เป็นเหมือน
ภาพทั้งหมด 54,000 ภาพในนี้ก็จะไปอยู่ในคอมพิวเตอร์
กี่ภาพนะเนี่ย
54,000 ภาพ
54,000 ภาพโอ้โห
ครับ แล้วหมอก็ใช้เวลาประมาณอีก3
เพียบเลย
ชั่วโมงในการวิเคราะห์ภาพ
ครับ
54,000 ภาพนั้นนะว่ามีแผลมีจุดเลือดออกมีเนื้อ้งอกอะไรในลำไส้คุณกิ๊กนะครับ
โอ อย่างนั้นเราเริ่มปฏิบัติการกันดีกว่าไหมครับรู้สึกว่าจะใช้เวลา เป็นวันเลยนะครับเนี่ย ครับ
โอเคครับเชิญคุณกิ๊กนอนเลยครับ
นะครับครับ
หลังจากที่คุณหมอได้ทำการอธิบายถึงขั้นตอนในการตรวจเรียบร้อยแล้วก็เริ่มทำการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆกับตัวคุณซูโม่กิ๊กโดยเริ่มจากตัวรับสัญญาณที่ต้องแปะไว้ตรงบริเวณหน้าท้องถึง8จุดด้วยกันตามที่ชาร์ตการติดตั้งระบุไว้ หลังจากนั้นก็ทำการติดฮาร์ดดิสก์ซึ่งจะคอยทำหน้าที่รับสัญญาณภาพจากแคปซูลมาเก็บไว้แล้วทำการดาวน์โหลดลงในคอมพิวเตอร์เพื่อทำการวินิจฉัยต่อไป เมื่อติดตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างครบแล้วก็ถึงเวลาที่คุณซูโม่กิ๊กจะต้องทานกล้องแคปซูลแล้วครับ
ใหญ่ไม่ใหญ่เลยใช่ไหมแคปซูล
ไม่ใหญ่ครับทานได้ฮะ
กินยาธรรมดา
มันดูเหมือนจะใหญ่ยักษ์นะแต่พอมันคืนๆก็พอได้
ตอนนี้คุณกิ๊กก็ดื่มน้ำได้ตามสบายนะครับ1 แก้วนะครับ
อ๋อครับ
แล้วเดี๋ยวก็ให้งดอาหารอีกงดน้ำอีก2 ชั่วโมง นะครับ
ครับ หลังนี้ก็ไปนอนรอ
ไม่ต้องนอนครับมี activity ได้
อ๋อได้
เลยครับไม่ต้องแต่ห้ามวิ่ง
ครับครับ ห้ามวิ่งห้ามทำอะไรที่เหงื่อออกห้ามทำอะไรที่เกิดอาการหืดหอบ
ห้ามเหงื่อออก ใช่ครับ ใช่ นะครับ
นะครับ
ก็แต่ถ้าครบ8 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยว
ลงมาพบคุณหมอ
ลงมาพบผมนะครับผมมาถอดอุปกรณ์นะครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ไป เอาละครับเดี๋ยวเรากลับมาคุยคุณหมอหลังจากที่เราแกะเครื่องมือทุกสิ่งทุกอย่างออกแล้วนะครับเอาฮาร์ดดิสก์มานะโหลดข้อมูลลงไปเดี๋ยวจะเห็นนะครับว่าลำไส้เล็กของผมข้างในเป็นอย่างไร ครับ
เราก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่คุณกิ๊ก
ครับ ครับ
กลืนแคปซูลเข้าไปนะครับแล้วก็
ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่ในปากนะครับหลอดอาหารนะครับ
ครับ โอ้
นี่เห็นฟันนะ
นี่เห็นฟันเมื่อกี้เนี่ยไหม นี่เข้าไปไหนแล้วครับคุณหมอฮะ
นี่ลงไปในกระเพาะนะครับแล้วเราก็จะเห็น
อ๋อ
ภาพกระเพาะ
ครับ
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกระเพาะเนี่ยเราสามารถจะมองด้วยการส่องกล้องได้
ครับครับ
นะครับเพราะนั้นเวลาถ้าตรวจกระเพาะจริงๆคือใช้การส่องกล้องตรวจ
จะง่ายกว่าสะดวกเลย
ใช่ครับเพราะนั้น เราอาจจะข้ามไปที่ลำไส้เล็กนะครับ
ข้ามไปเลย ครับนี่กำลังจะลำไส้
นี่ลำไส้เล็กนะครับ
นี่ลำไส้เล็กแล้วอ๋อ
ลำไส้เล็กจะเห็นเป็นขนนะครับเหมือนขนหนู
โอ้ เอ้ยน้ำเหลืองๆเนี่ยแหละฮะคุณหมอ
น้ำย่อยครับนะคุณกิ๊กรู้สึกน้ำย่อยจะเยอะกว่าคนปกติธรรมดานิดนึงครับนะครับ
ครับ ครับ
นะ
อาจจะเป็นช่วงหิวนะคุณหมอ
ครับผมนะ
โอ้เป็นผ้าเหมือนผ้าขนหนูจริงๆนะคุณหมอฮะ
เรา ใช่ครับเพราะว่าเพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซึม
อ๋อครับครับ
นะเราจะได้ดูดซึมอาหารได้มากขึ้นนะครับ เห็นมีน้ำย่อยออกตลอดเวลานะครับ
ครับ คุณหมอฮะแสดงว่าคนเรานี่ในระหว่างกระเพาะกับลำไส้เล็กนี่อันไหนดูดซึมอาหารมากกว่ากันฮะ
ลำไส้เล็กทำหน้าที่ดูดซึมอาหารครับใช่ครับผมนะครับ
มากกว่านะฮะ อ๋อลำกระเพาะมันย่อย
ใช่ครับใช่ครับ
ลำไส้เล็กไว้ดูดซึมอ๋อครับครับ
ถูกต้องครับ สะอาดเกลี้ยงเกลาดีนะครับไม่มีแผลไม่มีเนื้องอกอะไรนะฮะ
อ๋อครับ
ลำไส้คุณกิ๊กใช้ได้
อ๋อนี่ถ้าเกิดเจอเนื้องอกก็จะเห็นเลยนะฮะ
แล้วเราก็เห็นเป็นก้อนนูนขึ้นมานะครับถ้าเป็นแผลเราก็เห็นเป็นหวำลึกลงไป
อืม อืม
นะครับ เราใช้ลำไส้เล็กในการตรวจคนไข้ที่มีอาการซีดจากภาวะการที่มีเลือดออกในทางเดินอาหารแล้วเราหาสาเหตุไม่เจอนะครับจากการส่องกล้องตรวจกระเพาะและลำไส้ใหญ่ไปแล้วครับถึงจะมาใช้แคปซูลในการตรวจ
ครับ ตรวจหาเนื้อที่ลำไส้เล็ก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คุณหมอฮะแล้วลำไส้เล็กนี่มันจะมีแผลมันเกิดจากอะไรได้บ้างเนี่ยนอกจากยาที่แบบมากัดกับกัดตัวลำไส้เล็ก
ที่เจอบ่อยที่สุดก็คือจะเกิดจากยานะครับก็เกิดจากยาที่เรากินเข้าไปยาโรคปวดกระดูกปวดข้อนะครับอันที่สองก็คือเกิดจากลำไส้มันอักเสบเป็นแผลโดยไม่ทราบสาเหตุนะแต่ส่วนใหญ่นี่จะมีที่ลำไส้ใหญ่ร่วมด้วย
ฮะ ครับ อ๋อ ครับ
นะครับแล้วบางคนก็มีที่ลำไส้เล็ก
ครับ คือถ้าเกิดเลือดออกในลำไส้เล็กนี่เรา อาจถึงตายไหมคุณหมอ
อาจถึงตายครับเพราะว่าถ้าเสียเลือดเราไม่สามารถห้ามเลือดได้
ฮะ
นะครับเพราะเราใช้แคปซูลนี้เป็นตัวบ่งชี้ว่ามีเลือดออกในลำไส้เล็กหรือเปล่า
ครับ แต่จริงๆแล้วคุณหมอก็ไม่ได้แนะนำว่าอยู่ดีๆคนทุกคนเกิดมีอาการผิดปกติอะไรขึ้นมานี่จะต้องมากลืนแคปซูลนะฮะเพราะอันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะฮะอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้อยู่ดีคนไข้มีอาการหน้าซีดไปตรวจกระเพาะอาหารแล้วไปตรวจทางทวารหนักแล้วไม่พบการเลือดออกเอ๊ะแต่ยังเลือดออกจากไหน
ใช่ครับ ครับคือถ้า
บางทีก็ต้องมาทดสอบด้วยวิธีการนี้
ใช่ครับผม
คุณหมอฮะอย่างสมมติอันนี้ของผมนี่ถือว่าลำไส้ค่อนข้างจะ
ปกติดีครับ
ปกติดีมีถ้าเกิดไม่ปกติมันจะออกมารูปร่างยังไงครับคุณหมอครับ
โอเคครับ
สรุปแล้วลำไส้ของคุณซูโม่กิ๊กปกติดีครับ แต่เดี๋ยวอีกสักครู่ค่อยมาดูลำไส้ที่ไม่ปกติกันครับ
ตะลุย
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณ เพราะต้องลุยทั้งวัน นมโฟร์โมสต์ช็อกโกแลตอร่อยเต็มที่ ความสดชื่นจากมิ้นท์ดาลี่เท่านั้นที่คุณต้องการ แบรนด์ซุปไก่สกัดก็คนมันพร้อมเอาดีได้ทุกอย่าง ดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดทุกวัน
ลุยโรงหมอ
หมอฮะอย่างสมมติอันนี้ของผมนี่ถือว่าลำไส้ค่อนข้างจะ
ปกติดีครับ
ปกติดีมีถ้าเกิดไม่ปกติมันจะออกมารูปร่างยังไงฮะคุณหมอฮะ
โอเคครับเดี๋ยวผมไป ค้นไฟล์ประวัติคนไข้ที่
ครับ
มีแผลมีเลือดออกให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง
ครับ คนไข้คนที่กำลังคุณหมอกำลังจะเปิดนี่บอกอาการเขาเป็นยังไงฮะคุณหมอฮะ
เขามาด้วยเลือดออกนะ
ฮะ
ในทางเดินอาหารคืออุจจาระออกมาเป็นเลือดแดงสดเลยนะครับ
อุจจาระมาเป็นเลือดแดงสดนะฮะท่านผู้ชม
แล้วเราก็ส่องกล้องตรวจกระเพาะแล้วไม่เจอ
ครับ
เลือดออกจากในกระเพาะแล้วก็ส่องกล้องในลำไส้ใหญ่ก็หาสาเหตุไม่เจอนะฮะขั้นตอนต่อไปก็
ฮะ ครับ เครื่องมือตัวนี้นี่เราจะสามารถบอกได้ไงฮะคุณหมอฮะว่าตรงไหนมีเลือดออกไม่เลือดออกโหเพราะว่าเส้นทางการเดินมันไปไกลเหลือเกิน
ครับก็มีซอฟต์แวร์พิเศษนะที่จะตรวจหาว่าตรงไหนเนี่ยมีสีแดงนะโดยอาศัยตรวจขึ้นแสง
ฮะ ถ้าตรงไหนมีเลือดออกเป็นสีแดงๆปุ๊บ
แล้วก็จะมี mark จุดสีแดงให้เราเห็นนะครับ
โอ้เดี๋ยวนะคุณหมอฮะสีแดงนี่คือจุดบริเวณที่เขามีเลือดออกโอ้แสดงว่าคนนี้โอ้
มีเลือดออก ใช่ มีเลือดออกเป็นบริเวณยาวฮะ
ทั้งแถบเลยนะเนี่ยคุณหมอฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ปัดแล้วขึ้นค่อนไส้ได้นะท่านผู้ชมฮะวันนี้ฮะ นี่คือเขา
นี่ในลำไส้เล็กนะครับ
นี่นะโอ้โห
มีแผลเล็กๆนะครับเป็นรอยถลอกนะครับก็มีเลือดซึมบางครั้งเราจะเห็นเลือดไหล
ครับ ครับ ฮะ ฮะ
เป็นทางให้เราเห็นด้วยนะครับ
โอ้โหนี่เห็นต่างเลยนะคุณหมอฮะเมื่อกี้จะชมพูเลยนะ
ครับ
แต่อันนี้จะแบบออกแนวแบบ
ช้ำ
มีช้ำๆเลยนะฮะแล้วก็มีรอยเหมือนเลือดตลอดเวลาเลยมีริ่มเลือดตลอดเวลาเลยนะฮะ
แล้วแคปซูลตัวนี้ก็สามารถจะบอกตำแหน่ง
ครับ
ด้วยนะครับว่าตอนนี้แคปซูลอยู่ที่ตำแหน่งไหน
นี่ถ้าเรามาดูตรงนี้นะเห็นไหมฮะนี่คือเขียวๆนี่คือเดินทางมาเหรอฮะคุณหมอฮะ
ใช่ครับน่าจะเห็นครับมัน
ตอนนี้แคปซูลอยู่นี่แล้วจุดขาวๆอ๋อครับ
ครับ เหมือน GPS ในรถนะฮะในปัจจุบันนะว่ามันเคลื่อนที่ไปไหน
ครับ ครับ คนที่เราเห็นนี่เป็นเลือดนี่คือน้ำเลือดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับครับ
นี่นะจริงๆแล้วเราเห็นอย่างนี้เราถึงจะรู้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องของที่เวลาเภสัชกรเขาแนะนำเรานะฮะเราควรจะตั้งใจฟังเลยนะฮะว่ายานี้กินก่อนอาหารนะคะยานี้กินหลังอาหารยานี้กินพร้อมอาหารทันทียานี้กินหลังอาหารทันทีมีผลอย่างนี้เยอะๆจริงๆเลยนะเวลามันป่วยขึ้นมาอย่างนี้แล้ว เจ็บตัวเยอะ
ครับผม
<laughs> กินยาให้มันถูกจังหวะดีกว่านะคุณหมอฮะ อันนี้เราเห็นเลยนะครับว่าเป็นเยอะมากเลย โอ้โหเอาละครับท่านผู้ชมครับแค่เรื่องทานยานะฮะวันนี้วันแรกนะฮะ ก็ดูแล้ว เราค่อนข้างกระจ่างขึ้นมามากเลยนะครับว่าจริงๆแล้วกินยาก่อนอาหารหลังอาหารทำไม มีความจำเป็นขนาดนั้นบางทีเราไม่ได้ใส่ใจกับมันนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วกินยาก่อนอาหารหลังอาหารไม่ยังไม่ถูกต้องนี่บางทีก็มีผลกับร่างกายเราไปได้เยอะมากทีเดียวเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอยุทธนาด้วยนะให้ความรู้เรื่องนี้นะครับขอบพระคุณครับคุณหมอครับเดี๋ยวผมต้องไปดูเพื่อนผมซะหน่อยนะฮะวันก่อนคืนแคปซูลเข้าไปวันนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างแล้วนะฮะลาคุณหมอก่อนนะครับคุณหมอครับขอบคุณครับขอบคุณครับไป
สวัสดีครับ
หายไปไหนมาเนี่ยโอ้โหร้องนานเอ้าเป็นไรกัน
ติ๊ก เฮียถ่าย เฮียถ่ายมา
เฮียถ่ายทำไม
แคปซูลของหมอ
อ๋อกินยาถ่ายจะถ่ายแคปซูลของหมอออกไป
ตั้งแต่เช้า
กี่รอบแล้วล่ะวันนี้
ไม่หยุดเลย
กี่รอบแล้ว
เจ็ด
ไป7-8 รอบแล้วรู้
มาตลอด
ไม่รู้ได้ยังไงว่ามันยังอยู่ฮะมันอาจจะออกไปแล้วก็ได้
รู้สิ รู้สินี่ไง
ไปจิ๊ก
เฮ้ยอะไร
จิ๊กกลายเป็นกระสือเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรกันอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยกระสือแล้วเฮ้ยเฮ้ยกระสือไอ้ ออกดิออกดิเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
จิ๊ก มันเป็นไฟฉายจิ๊ก
โอ้ยนึกว่าอะไรเมื่อคืนไปเอาของอะไรเนี่ยเหน็บไว้ตกใจอะดิ โอ้ย
ที่แท้ไม่ใช่ที่แวบๆหรอกมันอาจจะออกไปตั้งนานแล้วก็ได้
นั่นน่ะสินั่นไงนั่นไง
ไอ้
นั่นไง
นั่นทำไม
มาอีกแล้วอ่ะ
ใครมา
โอ้ย
ใครมา
ไม่ใช่
ใครมา
อย่าท้าอย่ามาอีกแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาละครับ ไปแล้วครับวันนี้เวลาหมดแล้วด้วยครับพบกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้าครับตะลุยโรงหมอครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
ทำไม
ห้องน้ำอยู่ที่ไหนประตูปิด โอ้ยโอ้ย
ตะลุย ตะลุย ตะลุยโรงหมอ